ส่งผลอยู่แล้วครับมันไม่มีแฟนบอลในสนามแต่ว่าเรื่องในสถานการณ์โควิดมันก็ต้องต้องยอมรับนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยวันนี้ผมต้องขอบใจ หัวใจน้องๆทุกคนนะครับที่ลงไป เล่นฟุตบอลคือฟุตบอล นะครับ
ช่วงตอนที่มีโอกาสชนะจะชนะก็คือตอนที่เอ่อของเขายิงไม่เข้าแล้วเต๋าออกมายิงนั้นรู้สึกยังไงบ้างกับ moment นั้นมันจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมกลับมาแพ้เลยเปล่า
มันก็ฟุตบอลเวลามันยิงจุดโทษเนี่ยมันเป็นเรื่องดวงนะครับเป็นเรื่องเราก็ซ้อมเมื่อวานเราก็ซ้อมมา เขาก็มั่นใจตัวเขาเองแต่ว่า โทษใครไม่ได้ครับเรื่องวันนี้มันโชค <laughs> โทษโชคชะตาอย่างเดียว นะครับมันเป็นจังหวะเราเข้าถ้าเรายิงเข้าลูกนั้นก็ ก็เราก็ชนะกลับมาเขายิงเข้าแล้วเรายิงไม่ก็ก็เป็นเรื่องปกติโทษใครไม่ได้ครับ
เอ่อเตะทีๆหลายๆแมตช์ติดต่อกันเริ่มเริ่มเห็นผลกระทบยังอะครับ
มันมีอยู่แล้วครับแต่ว่า เราโชคดีอย่างเรามีนักเตะนะที่เราสามารถโรเตทตำแหน่งกันได้นะครับ
วันนี้ก็เลยเลือกให้ให้ก๊อฟเป็นตัวสำรอง
ครับ
ให้ คนอื่นเป็นตัวสำรองกว่าที่ลงเล่นไปเมื่อเกมกับเชียงราย
ใช่ครับเพราะเราตอนนี้ คือบาสกลับมาเราต้องโรเตทนักเตะเพราะเราแมตช์ต่อไปเราเจอ สุโขทัยกลับมาเจอบุรีรัมย์อีกก็เราต้องโรเตทนักเตะจริงๆใครใครซ้อม ดีเราก็ต้องให้ลงเล่นนะครับ
เบนเป้ามาในลีกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าบอลถ้วยไม่เหลือแล้ว
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างของผมที่ทำงานกับน้องๆนะครับกับมาดามทุกอย่างคือร้อยเปอร์เซ็นต์หมดฉะนั้นตอนนี้เราเราตกรอบไปแล้วแต่ว่าบอลลีกเราต้อง สร้างความเข้มข้นแล้วก็ คีปตรงนี้ไปแล้วก็ไปดูช่วงท้ายว่าใครจะ ตามทันหรือจะหนีไปได้แค่ไหนเราก็ต้องตามไปเรื่อยๆนะครับแต่ฟุตบอลมันมีหลายปัจจัยนะครับมันมีหลายปัจจัยที่เราต้องทำกันบ้านนะครับ
หลังจบเกมคุณแป้งได้เข้ามาพูดอะไรกับบรรดาสตาฟหรือนักเตะไหมฮะ
ก็ ก็ท่านก็รู้สึกฟุตบอลมัน จากเมื่อก่อนฟุตบอลเราเล่นเรามาเจอบุรีรัมย์เรากลัวเขาคุณแป้งนี่คือนี่คือฟุตบอล นะเรากดเขาได้เรามีโอกาสยิงเขาแต่เราทำไม่ได้แค่นั้นเองครับ